3 แล้วนะคะโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากๆเลย
ใช่
แล้วก็มีการนำเทคโนโลยี iSmart มารองรับคนรุ่นใหม่อย่างเรา <laughs> เราก็ยังใช้ได้อยู่นะ
สวยงามยังไงไปดูนะครับแล้วพักกันเลยนะครับช่วงหน้ามาติดตามตู้ปนข่าว3กันต่อครับ
ค่ะ
หลังจากเปิดตัวในประเทศจีนเมื่อปีที่ผ่านมา ล่าสุดก็ถึงคิวของประเทศไทยในปี 2018 สำหรับการเปิดตัวรถยนต์ขนาดเล็กอย่าง MG3 ของค่าย MG ที่ได้รับการปรับโฉมแบบ Minor Change ด้วยดีไซน์ใหม่ ทิศทางเดียวกับ MG ZS เน้นเส้นสายที่เป็นเหลี่ยมสันมากยิ่งขึ้น รวมถึงภายในที่ได้รับการปรับการออกแบบใหม่เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์และไฟท้ายแบบ LED เพื่อเพิ่มความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ทางด้านรองผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดกล่าวว่า ด้วยเสียงตอบรับที่ดีของ MG3 กับยอดขายถึง 17,000 คัน การเปิดตัวรถยนต์ MG3 ในปีนี้ นับเป็นการตอกย้ำความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น โดยรถยนต์ MG3 ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากรถต้นแบบอย่าง MG Emotion รวมถึงการนำนวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่ทันสมัย และการเชื่อมต่อทางอินเทอร์เน็ต เข้าไว้ด้วยกันอย่างระบบ iSmart เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่ พร้อมตอบโจทย์ความสนุกและล้ำสมัยไปกับความเป็นผู้นำเทรนด์รองรับความต้องการของกลุ่มผู้บริโภครุ่นใหม่ในอนาคต ที่ต้องการการขับขี่ที่สนุกและปลอดภัย
Gen 2 ของเรานี้จะมีหลักๆเลย 3 อย่างด้วยกัน ก็จะมีทางด้าน performance นะครับ performance เราจะมีเครื่องกับเกียร์ใหม่นะครับ แล้วก็ดีไซน์เราจะมีเปลี่ยนใหม่หมดทั้ง interior และ exterior นะครับ interior เราก็จะมีแดชบอร์ดใหม่นะครับ มีจอใหม่ มีอะไรใหม่ ส่วนหน้ากระจังหน้าก็จะเห็นว่าเราเปลี่ยนใหม่ให้มันดูtrendy มากขึ้นนะครับ ให้ ไปคล้องจองกับ design language ใหม่หรือ DNA ใหม่ที่เรามีการเปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วนะครับอันสุดท้ายนี่จะเป็นทางด้านเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีของเราเนี่ย เรามองว่ามันจะมาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของกลุ่มลูกค้าเรา target group เรานะครับ ที่เรามองเห็นว่าเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้เขาจะมีไลฟ์สไตล์อย่างเช่นกินดื่มเที่ยว หรือว่าฟังเพลงอะไรต่างๆนานา
สำหรับการเปิดตัวรถยนต์ MG3 ในครั้งนี้ก็มีสีให้คุณผู้ชมเลือกถึง 5 สี ได้แก่สีเหลือง Tudor Yellow สีแดง Ruby Red สีฟ้า Marina Blue สีขาว Arctic White และสีดำ Black Night หากคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาดูรถได้ที่ศูนย์ MG ทั่วประเทศ หรือสนใจข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.mgcars.com